สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนครูแจนนะคะสำหรับชั่วโมงนี้นะคะเป็นวิชาการงานอาชีพนะคะเรายังเรียนกันอยู่ในบทการหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะคะเรื่องงานบ้านนะคะ อ่ะสำหรับในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะคะเรื่องงานบ้านนะคะอ่ะเราก็จะมีในเรื่องของประเภทของงานบ้านนะคะประโยชน์ของการทำงานบ้านและการทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเองนะคะ อ่ะสำหรับในชั่วโมงนี้นะคะเราจะมาเรียนกันที่อ่าอุปกรณ์ของการทำงานบ้านนั่นเองนะคะ งานบ้านนะคะเป็นงานที่ดูแลรักษาบริเวณบ้านและเครื่องใช้ในบ้านให้สะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อยรวมทั้งอำนวยความสะดวกให้แก่สมาชิกในครอบครัวในแต่ละห้องจะมีสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆนะคะ อ่ะซึ่งในแต่ละบ้านเนี่ยอุปกรณ์ในการทำความสะอาดบ้านนะคะก็จะมี แตกต่างรูปแบบกันไปนะคะอ่ะก็แล้วแต่ประเภทของการใช้งานนั่นเองนะคะ อ่ะมาเริ่มดูกันที่เป็นอุปกรณ์ปัดกวาดนะคะอ่ะเริ่มกันที่ไม้กวาดดอกหญ้านะคะ อาจจะเป็นรูปร่างแบบนี้นะคะจะใช้สำหรับกวาดเศษขยะฝุ่นผงขนาดเล็กบนพื้นที่เรียบและแห้งเช่นพื้นบ้านพื้นซีเมนต์หรือกระเบื้อง อ่ะก็เป็นอุปกรณ์สำหรับในการกวาดบ้านนั่นเอง ต่อไปนะคะเป็นไม้กวาดเสี้ยนตาลนะคะอ่าเป็นอุปกรณ์ปัดกวาดเหมือนกันนะคะก็คือใช้สำหรับปัดกวาดฝุ่นละอองหยักไย่บนที่สูงนะคะเช่นฝ้าหรือเพดานนั่นเองนะคะอันนี้ตัวไม้ก็จะมีความยาวมากกว่าปกตินะคะ ไม้กวาดทางมะพร้าวนะคะใช้สำหรับกวาดเศษขยะแห้งเศษใบไม้ต่างๆบนพื้นซีเมนต์พื้นดินและกวาดน้ำออกจากพื้นที่มีน้ำขังได้อีกด้วยนะคะ ไม้กวาดขนไก่นะคะใช้สำหรับปัดฝุ่นตามโต๊ะบนเครื่องเรือนกระจกบานเกล็ดเป็นต้นนะคะ ต่อไปเป็นอุปกรณ์เช็ดถูนะคะอ่ะอันแรกเลยก็คือผ้าขนหนูขี้ริ้วนะคะหรือว่าจะเป็นแบบว่าเสื้อผ้าเก่าๆที่ใช้แล้วเราก็เรียกว่าผ้าขี้ริ้วใช่ไหมคะอ่ะใช้สำหรับเช็ดถูพื้นฝาผนังประตูหน้าต่างเครื่องเรือนและเครื่องใช้ต่างๆนะคะ ต่อไปนะคะเป็นฟองน้ำนะคะฟองน้ำอันนี้ก็ใช้สำหรับซับน้ำออกจากพื้นผิวของสิ่งของเครื่องใช้และเช็ดถูคราบสกปรกต่างๆนะคะ อันนี้ก็อาจจะใช้สำหรับการล้างจานก็ได้นั่นเอง ต่อไปนะคะเป็นไม้ถูพื้นนะคะ ไม้ถูพื้นก็ใช้สำหรับถูพื้นไม้พื้นซีเมนต์พื้นกระเบื้องและพื้นหินอ่อนอ่ะก็คือเป็นอุปกรณ์ในการถูบ้านนั่นเอง ต่อไปนะคะเป็นอุปกรณ์การขัดนะคะอ่ะอันแรกเลยนะคะ แปรงขัดพลาสติกนะคะอ่ะใช้สำหรับขัดมุ้งลวดพื้นไม้หรือเครื่องเรือนต่างๆนะคะ ต่อไปเป็นแปรงลวดนะคะแปรงลวดอันนี้ก็จะแข็งๆหน่อยนะคะอ่าเป็นตรงนี้ที่ออกมานี่คือเป็นลวดนะคะใช้สำหรับขัดพื้นไม้พื้นซีเมนต์ที่สกปรกมากๆนะคะและเปียกชื้นโดยใช้ร่วมกับน้ำยาขัดพื้นหรือน้ำหรือผงซักฟอกนั่นเอง อ่ะต่อไปเป็นเทคโนโลยีที่ใช้ในการดูแลรักษาบ้านนะคะอ่ะอันแรกเลยก็คือเครื่องดูดฝุ่นนะคะอ่าใช้สำหรับดูดฝุ่นผงบนพื้นพรมม่านมุ้งลวดหรือเครื่องเรือนที่ทำความสะอาดด้วยอุปกรณ์อื่นๆไม่สะดวกเช่นใต้ตู้ใต้เตียง ก็คือสามารถใช้แทนไม้กวาดได้เลยนะคะในการกวาดก็คือสามารถดูดฝุ่นเข้าไปในตัวเครื่องได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะเป็น ไม้ถูพื้นชนิดซักและบิดในตัวอ่าก็คือใช้สำหรับถูพื้นบ้านที่ทำด้วยวัสดุต่างๆนะคะเช่นกระเบื้องหินอ่อนนะคะแต่ว่าเราสามารถใส่น้ำเข้ามานะคะแล้วก็ปั่นให้แห้งแล้วเราก็ถูได้เลยนะคะไม่ต้องใช้มือบิดนั่นเองก็คือสะดวกเข้าไปนะในเรื่องของเทคโนโลยีที่ใช้ในการดูแลรักษาบ้านยังมีอีกหลายๆอย่างนะคะเช่นเครื่องซักผ้าเตารีดอะไรแบบนี้นะคะซึ่งเป็น อุปกรณ์ที่ทันสมัยเป็นเทคโนโลยีที่ต้องใช้ไฟฟ้าใช่ไหมคะอ่าแล้วก็ ใช้ในการอ่าอย่างเครื่องซักผ้าก็ใช้ในการซักผ้าเตารีดก็ใช้ในการรีดผ้าให้เรียบนั่นเองก็เป็นเทคโนโลยีในการดูแลรักษาบ้านนั่นเองนะคะ อ่าสำหรับชิ้นงานในชั่วโมงนี้นะคะเป็นใบงานอุปกรณ์งานบ้านนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะอ่ะเขาบอกว่าให้เลือกตอบเลือกเติมคำตอบให้ตรงกับภาพกับภาพนะคะ อ่ะเพราะฉะนั้นเราดูอุปกรณ์นะคะมีอุปกรณ์ไว้ในภาพนะคะแล้วก็ก็จะถามว่าอุปกรณ์สำหรับงานบ้านนี้นะคะเอาไว้ใช้สำหรับทำอะไร อ่ะเราลองมาเริ่มจากคำแรกก่อนเนาะเพราะเราดูจากภาพเราจะหาคำยากใช่ไหมคะเราก็ต้องมาเริ่มจากการอ่านคำก่อนนะคะ ซออะกอซักผออาผาไม่โทผ้าซักผ้าอ่ะอะไรเอ่ยที่ใช้ในการซักผ้าคะ หมายเลขอะไรคะ อ่าหมายเลขห้านั่นเองก็คือเครื่องซักผ้านะคะก็ใช้สำหรับซักผ้านั่นเองต่อไปนะคะลออางอลางไม่โทล้างจออานอจานล้างจานอะไรที่ใช้ในการล้างจานเอ่ย อ่า หมายเลขหกนั่นเองอันนี้ตัวนี้เป็นสำหรับสารเคมีที่ใช้ในการดูแลรักษาบ้านนะคะอ่าก็คือใช้ในการล้างจานนะคะก็คือหมายเลขหกนั่นเอง ต่อไปนะคะทออูถูบออานอบานไม่โทบ้าน ถูบ้าน อ่า ถูบ้าน อุปกรณ์ไหนใช้สำหรับถูบ้านเอ่ย หมายเลขอะไรดีคะ อ่า ก็คือหมายเลขสองนั่นเองนะคะ อ่า เป็นอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับถูบ้านนะคะ ต่อไปนะคะ กวอากวากวาดอกวาด วอานอบานไม่ถูบ้าน กวาดบ้าน อุปกรณ์ไหนเอ่ยใช้สำหรับกวาดบ้านคะ หมายเลขหนึ่งนั่นเองอ่ะเราก็เขียนคำว่ากวาดบ้านลงไปนะคะ ต่อไปนะคะ ทออีงอทิ้งไม่โททิ้ง ขออะขะหอยออะยะ ทิ้งขยะนะคะ อะไรที่ใช้ในการทิ้งขยะเอ่ย หมายเลขอะไรคะ อ่า หมายเลขสี่นั่นเองนะคะ เราก็เขียนคำว่าทิ้งขยะลงไปนะคะ ต่อไปนะคะคำสุดท้ายนะคะ รออีดอรีด ผออาผาไม่โทผ้า รีดผ้า อะไรใช้ในการรีดผ้าเอ่ย อ่า ก็คือเตารีดนะคะ ในหมายเลขสามนั่นเอง อ่า เราก็เขียนคำว่ารีดผ้าลงไปนะคะ ว่าใช้สำหรับรีดผ้านั่นเอง อ่า เรื่องอุปกรณ์นะคะ ก็คือไม่ยากเลยนะคะ อุปกรณ์ในการทำความสะอาดบ้าน หรือว่าการทำงานบ้านทุกอย่างเลยนะคะ อ่ะ สำหรับชั่วโมงนี้นะคะ ก็จบลงแล้วนะคะ สำหรับเรื่องอุปกรณ์ในการทำความสะอาดบ้านหรืออุปกรณ์งานบ้านนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ สำหรับชั่วโมงนี้บ๊ายบายค่ะ